สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับผมนัทนะครับ กับ ไลฟ์สดของกฤษดาคุณคาในช่วงรอบเย็นนะครับ รอบเย็นเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็น รถตู้รถป้ายฟ้านะครับ แต่วันนี้ เรานำมาให้ชมกันก็คือ Toyota Ventury นะครับ 3.0V ตัวท็อปปี 2016 กับราคาเพียงแค่ 759,000 บาท 759,000 บาท ผ่อนประมาณเดือนละ 15,000 นะผ่อนเดือนละ 15,000 เครดิตดีฟรีดาวฟรีแบบทะลุทะลวงเลย ไม่ต้องใช้เงินออกรถถ้าคุณมีเครดิตดีนะครับ บาทนึงก็ไม่ต้องจ่ายให้ผม แต่ว่าเสียเงินจองให้ผมนิดนึงนะครับเพราะต้องเอาไปจัดไฟแนนซ์เรามาชมกันสีที่เห็นนะ สีขาวมุกนะครับ ตัวท็อปไฟหน้า LED จากโรงงานนะครับ ไฟต่ำนะ จะเป็น 2 เม็ดนี้นะ ชัดเจนนะครับ ไม่แยงตาทัศนวิสัยดีขับขี่สบาย กระจังหน้าโครเมียมนะครับผมด้านล่างมาพร้อมกับชุดสเกิร์ตมากับล้อขอบ 15 นะครับ สีเทา นะ ล้อสีเทาสีเทาของเขาแหละจากโรงงานเขาแหละ นะดีไม่ดีไม่รู้แต่ถ้าลูกค้าไม่ถูกใจ เดี๋ยวจัดให้ใหม่ชุดใหม่ไปเลย 4 เส้นนะครับผมเดี๋ยวนัดจัดให้นะ กระจกมองข้างโครเมียมนะครับผมบอกทุกไลฟ์เลย กระจกมองข้างโครเมียมมือเปิดโครเมียม ตัวท็อปโปรดสังเกต push start smart key ล็อกรถโดยใช้การกดปุ่มไม่ต้องควักกุญแจ ที่เติมน้ำมันตรงนี้นะครับ ประตูสไลด์ไฟฟ้า 2 ข้าง สไลด์ไฟฟ้า 2 ข้างขึ้นลงสะดวก ถ้าเป็นเบนซินจะ 1 ข้าง นะครับผม แต่ถ้าเป็นตัว G จะเป็นอัตโนมือ 2 ข้างเลยนะครับผม เบาะภายในสะอาดสะอาดเลี่ยมเลี่ยมเอี่ยมเอี่ยมนะครับ เบาะหลังพับได้ นะ ด้านหลังก็เบาๆนะครับ แถวหลัง 4เนี่ยผมชอบเวนจูรี่ตรงนี้แถว 2 คือ2 คน แถว 3 คือ 3 คน แถว 4 คือ 4 คน นับง่ายๆนะครับรถ 11 ที่นั่งนับง่ายๆนะนั่งสบายคันนี้มาพร้อมกับเบาะนวด เบาะนวดคู่หน้าให้ไอ้คู่แถว 2 ให้โทษทีครับแถว 2 นั่งสบายตลอดการเดินทางนะครับ มา ดูด้านหลังกันเลย เหมือนกันนะครับ สปอยเลอร์ด้านบนสเกิร์ตด้านล่างนะครับ Toyota Ventury โลโก้ตัว V ชัดเจนนะ ที่ล็อกรถมีด้านหลังอีกหนึ่งปุ่มมีนะครับมีนะครับ กล้องถอยซ่อนอยู่ด้านในนะครับ กล้องถอยซ่อนอยู่ด้านใน มา เวลาเปิดรบกวนเดินถอยไปด้วยนะครับ เวลาเปิดรถตู้นะครับ เดี๋ยวคางเคิงจะเสียนะครับผม นะ เบาะด้านหลังพับซ้ายขวานะครับขนสัมภาระกระเป๋าเดินทาง 1 2 3 4 5 ใบสบายๆนะแอร์ทุกที่นั่ง ถ้าอยากให้เย็นกว่านี้ไปเพิ่มแอร์ไมโครบัสนะครับผมปิดประตูกันประตูหลังก็จะเป็นประตูดูดนะครับผมมาขึ้นมาดูด้านในกันเลยนะครับ ก่อนที่จะเปียกกันไปมากกว่านี้ มาหลังจากที่ขึ้นมาแล้วนะครับผม คันนี้ออปชันมีอะไรบ้าง control ประตู นะครับกระจกไฟฟ้าคู่หน้าอยู่ที่ประตูนะ ปลดล็อกล็อกรถนะครับล็อกกระจกนะ ทางด้านขวาของผมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์ push start เนาะสวิตช์ push start ปุ่ม ปิดเปิดประตูซ้ายขวาด้านหลังนะครับ ควบคุมที่ตรงนี้เลยนะ ส่วนด้านล่างตรงหัวเข่าตรงนี้เป็นสวิตช์ตัดไฟประตูเหมาะสำหรับแบบไม่ให้เด็กเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืมอืม
ก็จะปลอดภัยในระดับหนึ่ง
ตีไป
นะครับ วิทยุ สตาร์ทกันให้ดูกันไปเลย นี่นะครับ
สุดยอด
วิทยุไม่เย็นด้วยไงได้เย็นด้วย
มาก
นะครับ
เหมือนได้พัก
<laughs> วิทยุเป็น Android นะ เป็น Android เชื่อมต่อโทรศัพท์นะครับ วางสายได้รับสายได้เล่นเพลงจากตรงนี้ได้นะครับ แอร์ control ด้านหลังตรงนี้นะครับ ปิดเปิดไฟจากด้านหลังจากตรงนี้ได้เลย นะ กระจกส่องหลังเป็นออโต้ กระจกส่องหลังออโต้ถามว่ากล้องส่องหลังดูยังไง นี่ครับ
นี่
ซ่อนอยู่ในนี้ ไม่ได้อยู่ที่ตัวเล่นด้านหน้านะ ไม่ได้อยู่ที่นี่นะ อยู่ที่นี่นะครับผมเวนจูรี่อยู่ตรงนี้ คอนโซลตรงนี้นะครับ เก็บของได้ นะ เก็บของได้เยอะมากนะครับ เอกสารของนะครับ ที่เสียบบัตรนะ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับแอร์แบ็กคู่หน้าช่องเก็บของใหญ่มาก ไม่ได้ใหญ่ธรรมดานะ ใหญ่มาก
ใหญ่มาก
ใช่ครับผมสำหรับใครที่อยากจะ control เครื่องเล่นด้านหลังก็จะติดเพิ่มตรงนี้ได้อีกหนึ่งช่อง นะครับ ช่องนี้ก็อาจสำหรับคนขับเอาไว้เล่นเองฟังเพลงเองอะไรเงี้ย
อืม ครับ
ตอนนี้ก็จะควบคุมข้างหลังไปเลยเผื่อใครอยากไปอัปเกรดทีวีให้มันใหญ่ขึ้น 21 นิ้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็แยกเครื่องเล่นไปเลยจะได้ไม่ต้องมากวนเครื่องเล่นกัน ก็แยกกันไปเลยชัดเจน นะครับผม มาไปดูด้านหลังกัน นี่ด้านหลังก็เป็นไฟฟ้านะครับ จอด้านหลังเป็น Alpine นะเป็นถ้าเป็นจากโรงงานตัวท็อปจอด้านหลังเป็น Alpine
เอาพาย
ถ้าไม่พอใจเล็กไปเปลี่ยนให้ใหญ่ขึ้นได้
อ่า
นะครับผมแอร์ด้านหลังนะครับก็ปรับได้อยู่ 1 2 3 3 ระดับ แต่จริงๆ แค่นี้ก็เย็นแล้วนะ เอาจริง
เออ
ก็สวิตช์นวดก็จะอยู่ตรงนี้ เปิดเข้าไปปั๊บนะครับผม เบาะนวดจะทำงานนะครับ เรามาต่อที่แถวแถวไหนนี่แถวไหนแถว2
แถวสองเออแถวสาม
แถว 2และแถว3นะครับ สังเกตได้ไงว่าเป็นแถว 3 มีเบาะ3แถวนะครับเวนจูรี่สังเกตง่ายนะครับผม ด้านหลังก็4แถวแอร์ทุกที่นั่ง นะครับ คันนี้สะอาดสะอ้านขอบอกราคา 759,000 บาทในนัดบอกเลยในตลาดราคาเนี้ยน้อยมาก น้อยมาก ไมล์แค่แสนกว่าโล รถสวยๆ สภาพดีๆน็อตไม่มีขยับ นัดใช้คำนี้ดีกว่าน็อตไม่มีขยับนะครับ สวยมาก
อืม
เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันนะนี่ถามว่าน็อตไม่ขยับเลยคืออะไร คำว่าน็อตไม่ขยับเลยในศัพท์ของพวกเราชาวรถมือสองคือน็อตเนี่ยไม่ถูกไขเลย รถคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุนะครับ ชิ้นส่วนนั้นไม่ถูกแกะ นะครับ เช่นอย่างนี้นี่คือเขาเรียกว่าน็อตไม่ขยับ คือหัวน็อตเนี่ยมันไม่ ถูกทำสีอะนะ
ไม่ถูกขัดไม่ถูกเผา
ภายในยังเป็นสีเทาๆอยู่ นะครับ ก็คือบ่งบอกได้ว่าเหมือนประวัติรถคันนี้ว่ามันเดิม นะเรียกว่าไม่มีประวัติการรักษาพูดง่ายๆถ้าเหมือนคนน่ะไม่มีประวัติการรักษานะไม่เคยทำสีนะครับผมทุกอย่างใหม่หมดจดนะครับอินเตอร์คีบดีหมด นะไม่ล้มนะวันนี้ก็ขอฝากไว้ประมาณนี้ขอบพระคุณมากๆครับผมสวัสดีครับ